Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอ ประกันชั้นหนึ่งความรับผิดชอบไม่ถึงจึงมาหารายการโหนกระแส ก่อนอื่นแนะนำคนอ่านก่อนผมลุงศักดิ์ครับ ผมหอยครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเคสตัวอย่างที่ออกรายการโหนกระแสนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีครอบครัวหนึ่งนะครับ บึงรถออกไปแล้วก็เผลอไปชนกับเสาไฟฟ้าเข้า หลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาลทั้งครอบครัว เกิดการตรวจเลือดหลังจากนั้นประมาณห้าชั่วโมง ที่การตรวจล่าช้าเพราะว่าเร่งช่วยเหลือผู้ประสบเหตุก่อน ผลเลือดออกมาสองมิลลิกรัมกว่าๆเสร็จแล้วเรื่องราวก็ดำเนินต่อไป เกิดการสอบสวนแล้วก็รักษากันเรียบร้อย เรื่องนี้ไปถึงประกันชั้นหนึ่งโอ้ยบริษัทใหญ่นะครับ ทิพยประกันภัยเผอิญนะครับ ทิพยประกันภัยคนรับผิดชอบเคสนี้เขารู้สึกว่ารักษาตัวบทกฎหมายและก็รักษาผลประโยชน์ของบริษัทมากกว่าความจริงของประชาชนผู้ประสบภัย ไปหยิบตัวกฎหมายข้อหนึ่ง ซึ่งเขาเอาไว้ใช้สำหรับผู้ที่หลบเลี่ยงการตรวจเลือด หรือเป่าแอลกอฮอล์ในขณะขับขี่แน่เอาข้อที่ได้เปรียบมาใช้ใช่ไหมลุง ถ้าใครหลบเลี่ยงวิธีการตรวจแบบนี้เขาจะคิดวิธีว่า สิบห้า มิลลิกรัมเอามาบวกเพิ่มทุกๆหนึ่งชั่วโมง เช่นถ้าตรวจเลือดแล้วมีปริมาณแอลกอฮอล์ สี่สิบ มิลลิกรัม แล้วเลยเวลาไปสามชั่วโมง เขาก็เอา สิบห้า คูณสาม เป็น สี่สิบห้า แล้วก็มาบวกกับที่ตรวจได้ สี่สิบ ก็กลายเป็น แปดสิบห้า อันนี้เกินที่กฎหมายกำหนด ห้าสิบ มิลลิกรัมแน่นอน แต่ตรงนี้เขาเอาไว้ใช้กับการตรวจแล้วมันเกิน สิบ มิลลิกรัม ถ้าต่ำกว่า สิบ มิลลิกรัม เขาจะถือว่าไม่มีแอลกอฮอล์ในเลือด เพราะว่าเครื่องตรวจวัดมันอาจคลาดเคลื่อนได้ กูว่าแล้วลุงเอ้ย ประกันเล่นเส้น ด้วยเหตุนี้ประกันจึงปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมให้กับทางครอบครัวนี้ ทางครอบครัวก็ได้ปรึกษากับทนายและก็ผู้มีความรู้ จึงได้ไปร้องเรียนที่คปภ คปภคืออะไร สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ฟังชื่อแล้วเหมือนส่งเสริมธุรกิจประกันภัยอย่างเดียวนะลุง เออ แม่งจุดประสงค์ตามชื่อเลยนะมึง แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์เขาทำมาเพื่อเป็นคนกลางช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อน และช่วยเคลียร์กับประกันให้ แต่ในทางปฏิบัติเขาจะไม่รู้จักประชาชน แต่เขาจะรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างของบริษัทประกันภัย เอาตัวบทกฎหมายของบริษัทประกันภัยมาเป็นที่ตั้ง โดยไม่สนสี่สนแปดของประชาชนผู้เดือดร้อนเอ้ยมันแย่จริงๆนะอย่างเงี้ย นึกว่าจะเป็นที่พึ่งที่ไหนได้ พอไปร้องเรียนคปภ คปภก็บอกว่าตัวกฎหมายเขากำหนดมาไว้ประกันทำถูกต้องแล้ว การบวกทุกๆหนึ่งชั่วโมงกับ สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เป็นตามข้อกฎหมาย จะทำอย่างไรกันต่อไปในเมื่อที่พึ่งของประชาชนกลับเป็นที่ฟอกขาวให้กับบริษัทประกันภัยเจ้าคปภ.
แล้วจะทำยังไงกันต่อไปดีละแบบเนี้ยครอบครัวผู้ประสบเหตุก็เดือดร้อนกันนะสิไหนจะค่ารักษาพยาบาลไหนจะค่าผ่อนรถไหนค่าประกอบอาชีพแต่ละวันอีก สุดท้ายก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาดอกเบี้ยบานเบอะเขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อสู้มาตลอดสองปีเต็มๆส่งเรื่องร้องเรียนไปตรงนู้นไปตรงนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้เงียบขนาดขึ้นศาลศาลตัดสินว่าผู้ประสบเหตุชนะคดีในศาลชั้นต้นกับบริษัทประกันภัยแบบนี้เรื่องก็จบสวยแล้วไงลุงถ้ามันจบแค่นี้ก็ดีอะสิ ทางบริษัทประกันภัยเขายื่นอุทธรณ์ต่อเขาไม่เชื่อในหลักฐานที่แพทย์หลายๆคนได้บอกแล้วกอดข้อความจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่ว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงปริมาณแอลกอฮอล์จะลดลงสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้มันพิลึกกึกกือเอาลองคำนวณดูถ้าคนไม่กินเหล้าเลยแล้วยังไงมันก็ไม่มีแอลกอฮอล์ในเลือดอาจจะมีสักหนึ่งหรือสองแล้วเลยไปห้าชั่วโมง แล้วอยู่ๆมึงก็เอาสูตรนี้มาคำนวณเลยสิบห้าคูณห้าเท่ากับมีแอลกอฮอล์ในเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเอาตามสูตรเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอลุงก็คนปกติเขาไม่คิดแบบนี้แต่บริษัทประกันนี้เขาคิดแบบนี้ไง ปัญหาพื้นฐานที่พบเห็นก็คือ สูตรคำนวณแบบพิสดารของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไม่ยอมเขียนรายละเอียดเอาไว้ปล่อยเอาไว้เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่อันนี้แหละเป็นเหตุที่อันตรายร้ายแรงมากสุดท้ายพอมาออกรายการโหนกระแสพร้อมกับนายแพทย์พร้อมกับทนายความ ทางผู้บริหารชั้นสูงของบริษัททิพยประกันภัยก็ออกมารับรอง ว่าจะยุติการอุทธรณ์แล้วก็จะชดใช้ตามค่าสินไหม แล้วค่าเสียเวลาที่เกิดขึ้นไม่ได้พูดถึงอันนี้ ใครจะรับผิดชอบเพราะว่าผู้ประสบเหตุนั้น ต้องกู้หนี้ยืมสินมาทั้งค่าดอกเบี้ยทั้งค่าเสียเวลาทำมาหากิน ตรงนี้คงต้องฟ้องร้องกันต่อหรือว่าพอแค่นี้ เพราะผู้ประสบเหตุก็ เหนื่อยกับการค้าความของบริษัทประกันภัยนี้มานานมากเกือบสองปีเต็มๆเมื่อถอดบทเรียนจากเรื่องราวแบบนี้นะครับหนึ่งประกันภัย เราควรซื้อประกันภัยจากบริษัทที่น่าเชื่อถือได้ มีรีวิวที่ดี อย่าซื้อเพียงแค่ว่าคนรู้จักเอามาขาย เพราะจะเจอปัญหาแบบนี้เพราะหลายบริษัทประกันภัยนะตอนก่อนซื้อสวยหรูหมดได้หมดนู่นนี่ได้หมดทุกอย่าง และเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะอย่าเอาทุกอย่างไปทิ้งไว้ที่คปภ.อย่างเดียว เพราะจากเคสนี้พิสูจน์ออกมาแล้วว่าคปภ.ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงจังเลย เขาจะกอดตัวกฎหมายของบริษัทประกันภัยเอาเป็นที่ตั้งอย่างเดียวใช่ไม่สนสี่สนแปดของประชาชนทั้งนั้น อย่างเคสที่มาออกในรายการโหนกระแสนะ ยังมีคุยด้วยนะ ว่ามีบริษัทประกันภัยบริษัทหนึ่งไม่ยอมชดใช้ ค่าสินไหมให้กับผู้ประสบภัยเพราะว่าผลตรวจแอลกอฮอล์ของเขาเป็นยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ทางผม ได้แจ้งบอกกับบริษัทประกันนั้นว่าคุณต้องจ่ายนะเพราะว่าผลตรวจมันไม่ถึงห้าสิบมิลลิกรัมคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้ผมทำเพื่อประชาชนไอ้จุ้ยข้อกฎหมายมันแบบนี้มึงก็เอายกตัวอย่างนี่แหละคือพฤติกรรมของคปภ.แล้วมีเคสตัวอย่างที่คนหลายคนเขาเล่าให้ฟังนะหลายเคสที่คปภ.ไม่เคยให้คำแนะนำกับประชาชนเลย มีแต่บอกว่าให้ประชาชนน่ะยอมรับตามเงื่อนไขของบริษัทประกันไปซะ แล้วอย่างนี้จะให้เราไปพึ่งใครสุดท้ายก็อยู่ที่ทนายความแล้วก็วนไปวนมาไม่โหนกระแสก็สายไหมต้องรอด หรือก็เลยไปถกไม่เถียง หรือสุดท้ายไปนู่นเลยชูวิทย์หรือคุณอัจฉริยะหรือไม่ก็มูลนิธิปวีนานี่ประเทศไทยเราเป็นอะไรกันไปแล้ว ข้าราชการที่คิดทำเพื่อประชาชนหมดสิ้นกันเอาเลยเรื่องประกันภัยมาไกลแล้ว ยังไงก็ขอฝากต่อเลยนะครับการซื้อประกันภัยไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ประกันอัคคีภัยของบ้าน แนะนำให้ซื้อกับประกันภัยบริษัทที่มีชื่อเสียง มันสำคัญจริงๆอย่าเห็นแค่เบี้ยประกันหรือแค่คนรู้จักเท่านั้น แล้วเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีประสบการณ์ยังไงกับประกันภัยประกันบ้านหรือประกันชีวิต เล่าให้ฟังกันบ้างนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมบางท่านเป็นตัวแทนขายประกัน อะไรที่เราเสนอความคิดเห็นอาจแตกต่างกันไปก็แนะนำได้นะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบลง ขอขอบคุณและสวัสดีจากเรา Hroyrang Studio